สวัสดีค่ะ แม่มะลิจังโตเกียวมาอีกแล้วจ้ะทุกคนจ้าสวัสดีทุกคนนะคะเนาะมาค่ะมา มากินนั่น ผัดยากิโซบะแบบเผ็ดนะคะผัดแบบไทยๆเฮาไหมคะ ผัดทะเลค่ะ ปกติจะผัดแต่ของญี่ปุ่นนั่นไหมคะใส่แต่ของเครื่องปรุงเขาแล้วมันจะบ่เผ็ดนะคะเนาะแม่จำอยากกินแบบเผ็ดๆใส่หอยแมลงภู่กับกุ้งลงไปค่ะทุกคน แต่ว่าใครมีหมูมีเป็ดมีไก่อะไรก็ใส่เนาะค่ะแม่จังชอบอันนี้แม่ก็จังจะจะใส่อันนี้ค่ะ เมื่อกี้แม่จังโรยอันนั้นไปแม่จังก็ขออนุญาตคนก่อนเดี๋ยวเอา <laughs> คุงเต็น นี่จ้ามาชิมกันเลยค่ะ มันจะเป็นยากิโซบะนะคะทุกคนนี่ นี่ค่ะ ยากิโซบะแบบ อันนี้แบบห่อค่ะแบบเป็นแบบห่อขึ้นมาม่าค่ะ ไหนคะหอม ไปเลยค่ะ อืม เผ็ดมากเพราะใส่พริก <laughs> ร่างกายต้องการพริกนะคะเนาะ ไหนค่ะ อืม เผ็ดเยอะค่ะ น้ำส้มค่ะ อืม อร่อย อืม เนี่ย อืม หอยแมลงภู่ ไม่ได้ใส่พริกป่นจ้ะมืด <laughs> ก็เลยใส่พริกสดแสะ ไปไม่ถึงร้านค้าสักทีจ้ะทุกคนจ้ะ ร้านค้าข้างบ้านนี่ มันไม่ค่อยมีของเลย ร้านเล็ก ร้านพวกแขกน่ะ มันเป็นของไทยขายค่ะ อืม อร่อยค่ะ ผัดแห้งๆเนาะ ช่วง อืม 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 ไปกินหน้ากระเพราค่ะเนาะ ให้พริกที่หายหน่อย น่าจะไม่มีใบกะเพรา ถ้ามีใบกะเพราเข้าไปหรือว่าโหระพาเนาะ มันก็จะเป็น กินเมาได้นะทุกคนเนาะ อันนี้ก็แซ่บอะค่ะ เลิศละ ใบกะเพราบ่เห็นเขาเอาเบี้ยมาขายไหมคะทุกคนจ้ะ มันมีแต่ใบแมงลักใบตัวใบแมงลักของบราซิลเนาะหลายแม่จังสิลองเอามาปลูกในกระถางวาง มันเป็นรสชาติจั่งใดไหมคะงามงามใบมันเนาะเอาลองมาบ่เคยกินหรอกค่ะที่ญี่ปุ่นเขาเอามาประดับเนี่ยค่ะเหมือนผัดนี้ใส่จานเขาจะมาใบแค่ใบสองใบเนาะมาเด็ดใส่จานอืมกินยากเลยค่ะผัดแมงลักกาแมงลักปกติเห็นเขาขายในอินเทอร์เน็ตค่ะบ่ค่อยได้เข้าไปเบิ่งแม่บ้านที่เขาเขาเจ้าอยู่อยู่ต่างจังหวัดเนาะมีหน้าที่ที่จะเพาะพันธุ์นะเพาะปลูกเพาะปลูกอันแบบว่าขายพร้อมนะคะทุกคนเขาขายทางอินเทอร์เน็ตเนาะต้นตะไคร้มันก็มีขายน่าจะเอามาขายนะคะเนาะมันต่างชาติเยอะคุณผู้ชมเสียงรถไม่ถึงเขาในบ้าน <laughs> อืมเผ็ดอืมไม่ได้กินผัดนี่โดนละค่ะมาจากว่ามันมันมันเส้นมาม่าน่ะทุกคนเป็นยากิโซบะเนาะคล้ายๆกันเนาะแต่เครื่องปรุงอะค่ะเครื่องปรุงเขารสชาติคนละรสชาติแต่ยากิโซบะจะมีเส้นเปียกนะคะเนาะเส้นเปียกกับเส้นแบบอืมมันเป็นห่อคืออันสำเร็จใช่ไหมคะเส้นเปียกอืมเกลือจักหน่อยก็ค่ะอืมอืมต้องกินของเผ็ดของแซ่บทั้งเผ็ดทั้งแซ่บนะอืม อืมยากิโซบะเผ็ดๆแซ่บมาก อืม พริกเขียวกับเผ็ดดีนะ ยามหน้าร้อนแม่จังพริกออกหลายๆก็ซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้เนาะ มาช่องฟรีซไว้ อืม ทั้งกินทั้งเผ็ด <laughs> อืม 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 แต่มันคือมาม่าบ้านเราน่ะค่ะพี่ฟ้า แล้วเครื่องปรุงเขารสชาติเครื่องปรุงคนละรสกันเนาะ อืม อร่อยมากค่ะ ดูสิ ทำมาแบบเกลี้ยงตับเลยบัดนี้ <laughs> มาทุกคน เอาเลยค่ะ แบนเตอร์ได้ค่ะ ใช่ค่ะ คลิปนี้แม่จังก็ขอตัวแค่นี้นะคะทุกคนจ้า ผิดพลาดประการใดกินบ่แซ่บกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนจ้า ขอบคุณมากนะคะที่รับชม ขอบคุณมากสำหรับ ผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่าที่กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะเราจะได้เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะจะได้มีแรงสู้ต่อไปนะคะทุกคนจ้า ขอบขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย